นี่นี่
ตับต่อ
พาพ่อแม่ค่อยไหม
ตับต่อตับต่อ เราเอต้าปลาใส่คักบ่ปลาใส่ ตัวนี้นะแกงนะแกงนะมีแต่ดอกจุ่มๆงามๆตัวบานนะนึง กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดคุณสุคนเลยเด้อสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องวันนี้มาแต่เช้าๆนี่น้องจะดีมาฮอดก่อนเห็นเฮ็ดตาบพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> จะได้เห็นลายป่ะเฮ็ดตาบนะ นี่
นี่นี่
เอามาถ้วยนึงนะ
นี่
อ๋อเฮ็ดตาบ
น่ะแถวนี้
เกิดพ่อพี่น้อง
แถวนี้
ป้าตัวนี้นี่นี่นี่
นี่อีพี่ก็มี
ลายขนาดเลยนี่ โอ้
โอ้ยเจ็บเจ็บ
บังเย็บเด้อป้าโตพ่อแม่พี่น้อง
น่ะแถวนี้ นี่ตามมาอ่ะ
หิมะหิมะเก็บพอเดี๋ยวเก็บพอเดี๋ยว หิมะเอาเอาเอาเฮ็ดตาบเฮ็ดตาบมาเด้อพ่อพี่น้องเด้อมาเอาเฮ็ดตาบเด้อ
เอาเสื้อกระต่ายดิ
นี่มาพระสายจะดีเอ้ยเอาเป็นบ่
โอ้ยเอาเป็นเสื้อ
น่ะพ่อเย็บอันนี้หมุนมาละ
เสื้อมีดนะเอาเอากระต่ายอีนี่มา
มันหลายคนพอกระละพ่อพี่น้อง
นะอีมี
น่ะยีบไปละ
มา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 
ไปเจ็บเด้อ
อีจันดีได้เย็น มา
ดอกงามทั้งหมดนะ
มาพี่
นี่กระจูมันทั้งหมด
น่านี่แถวแถวแถวป่านี่
แถวป้านี่ก็แมน เมื่อวานนี้มาทันอ้อพอพี่น้อยหาก็อ้อเมื่อคืนนี้นะ
มาเอาเอาพี่เอานะ เอ้ยได้ละ เอา คุณน่ะ ผู้หอดผู้ นี่นี่เออ
แม่น้องจะดีค่ะก็มาฮอด
พอดี
แล้วก็น้องจะดีเห็นเฮดตาบแล้วก็โทรบอกเฮอเฮดตาบหลายนะแม่วะ
นี่เอา
ไรบ่
ไป
<laughs> น้องฟ้าใสก็มาวันนี้นะ มาหลายคนวันนี้เห็ดตาบก็อ้อเฮอ
น่ะนี่ อยู่ตีนก็มีเด้อ
อ้อเฮอเอาขนาดเลย
น่ะอยู่ตีนนะฮะ
อยู่บนละ
ผู้ผะนะดอกน้อยๆเห็นบ่
เออ อุ้ย เกือบไปเห็นเกือบดี
น่ะสว่างก็งัดเป็นงัด
เอานี่
ทางโถ้ยทางกระต้ากระต้ากระซองโน้ย
นี่เดี๋ยวให้ตับเอง
มาเด้อพ่อพี่น้องเด้อมาอ่ะไงเฮ็ดตาบซอย แม่น้องจะดีกับน้องจะดี
ดีเอาถ้วยไม่ค่อยได้จะดีโทษ
มีดเพอมีดมันผาเพอผามัน
โทษแม่ แม่เอาถ้วย
นี่โทยกัน <laughs> มีโทยหอม กระจูมลายเนาะ
พี่
คือบีเล่พุ่นแน่พุ่นก็อ้อได้ดอนนั้นนะ
ปิดก็ได้เลย
เขาเอาละแคมพะนะ
เอาละ
เอา
อืมเขามาหา แต่เฟอเขามาหาเช้าพะนะ เขาไม่ได้มาพระนี้เลยจ้ะค่ะเขาไปพระนะ
แม่ตาบอก ดินมันใหญ่นึงกัน เอาเม็ดแล้วพระอีนะ
ตัดต่อต่อไปต่อไปคักเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งพี่เออ
ว้าวจะวางเอาผาใหญ่ผาโตบ้างนี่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 ดอกนี่
นี่ก็มี เย็บเย็บละ
นี่เนาะหน้ากระจูมันทั้งหมด เอาเอาพอดีเอาเอาเอามดแล้วก็ไปหาหมูใหม่อีก
เก็บเลยสองคนเพิ่นที่
ดีใจเด้ ดอกงามๆทั้งหมดนะบ่อนนี้ดินดีแน่
โอ้
บ่าวนี่พวกอีคัดเอาเฮ็ดตาบมดไอ้นี่ นี่ <laughs> ฝาโตเหยียบมันมีหมดตอนนี้นะ
นี่เลย
อ๋อเต็มเดินนี่เด้อเห็ดตาบ
อุ้ยนี่พี่
หลายคนเอาชั้นนี้ละ
เอาตามลำมันต้น
อืม เอาเอา
ตามลำมันต้น โอ้ยขนาดเลย หมุนหมุน
เอามาละฝานะ
นี่นี่
ตับต่อ
พาเข้าแม่ค่อยแม่
ตับต่อตับต่อ แล้วเอตาฟ้าใสคักบ่ฟ้าใส <laughs> คักแล้วฟ้าใส มามือเดียวนึงก็ได้เฮ็ดตาบ แม่ฟ้านะ หยัดผาเดียวเด้บัดนี้ เฮ็ดตาบเพิ่นก็เยอะเอานะ
อ้าวเจ็บไปแล้ว
น้องจะหนีพวก ไงเป็นไง มึงเหยียบเฮ็ดตาบเด้อลูก
มาเหยียบเด้อน่ะไอ้สว่างเหยียบละอือเอาเบรกขี้ดินไว้เด้อ
เอาทำแบบนี้จะเอาเลย
เชอ โอ้ยหมดพี่ หาอะไรอีเมะเลยนะ
โอ้ เดี๋ยวไอ้น้องมันเอาแล้ว
หาก่อนโอ้ย
จำได้จะนักนะ
นี่
อือน้องจะดีได้หลายก็แม่ พอเอามา
คือไอ้นั้นเลยนะ
เออ คือมันต้นเอาก้อน
นั่นนะจุ่ม
ยังเอาลูก
หนักน้อย
บ้า
ตามมัน
น่ะเหยียบทีวีละตัวนี้
น้องจะดีและเหยียบทีวีนะ
โบแมน
แม่นล่ะผู้เจ้าเอาอยู่บ่
ไอ
อายบ่
ไปเอาบนนี้
ก็คืออ่ะ เอาป่ะนี่ เอาพาไงเอาล่ะ จับเอา
นี่นี่
นายสาวไงเอาจับเอา
นี่ไงเรา
จับเอาเด้อ ไงเธอฟ้าใส่เอาป่ะนี่ ฟ้าใส่บีมี่มีด นางฝา
เฮ้ยนี่ ไปได้ละ เก็บเก็บเก็บไปค่ะ
มาห่ำละนั่นน่ะ ชมวัง <laughs> ชมวังเอาวันนั้น <laughs> กระจูมันบัดบีเอา อ่ะจับเอาจับเอาโชกตา
เตรียมบุทัน
กวางเติบนอ
หลายตู้กระถางนะ
อืมได้หลายเติบได้สองกระตา หาลำอีกระจูมมันตอนนี้นะ
นัก
บุแรงกระพ้นอีแล้วนี่นะ
นักเคลียร์ อ่ะก็ให้ก็ให้ไป
นักแล้วเปล่า
ร้อย
<laughs> ไอ้จำวังเอาวิมอดเดี๋ยวนี้ไอ้สมวังนะ
แม่งพี่เต็มกระต้าแล้ว
ตาละ
ร้อย
ตาเซอร์ คักแล้วมันนี้นะ คักคักคักเนาะ
นี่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  เอาสว่างเหยียบ
เทาะนี่ฮัน
เทาะแล้วยังเอาเลอะออกคิดกะ เทาะรถ
เทาะแล้วโลมาคิดก็มี
ตัดที่ใหญ่กันนี่
โอ้ยตามันก็มี
เฮ้ย ที่ตัดเอ็ดแบบนี้ก็ได้ นี่เห็นบ่
พระเจ้าเบียวอ้อ ก่อนเนาะ
เห็นบ่เห็นบ่
มาคิดก็อันเลิกเอาตำหลังเนาะ
อุ้ย
นี่ได้หลายเติบ
นี่
เข้ม
มาคิด
คันบานใช่เนาะ เต็มกระตานี่นะอันกระจูบมันท้องหลาย
เข้ม นี่มาคิด กินแกงมาคิด
อืมแกงมาคิดแกงเชื่อเฮ็ดตาบ
นี่
สบายดีเนี่ยฟ้าสาย สบายดีเด้อล่ะ <laughs> ไงสบายดีน้องจะดีหัวยุง
สบายดี
เลบังกองก็เหลเลบังกองก็สบายดีสบายดีก่อน
สบายดี
หัวยุงหัวยง <laughs> สบายดีสว่าง
สบายดี
สบายดีคำซ้อน <laughs> สบายดีตำหลังเอาเฮ็ดตาบแล้วนะ
สวัสดี
ปั๊บไปหาหมู่ใหม่มานี่ อ่านหาเฮ็ดตาบมันมือแล้วมันนี่ เดิน อ่าแม่มีนะ หาอีกก้อนพ่อพี่น้องเอ้ย ซ้ำสีหาซ้ำสีรอบมันนี่นะ <laughs> พูดละกะตาพูดละกะหยังละ แม่น้องจะดีกะเฮามาเลาะอยู่ป่าน้อยๆนี่นะ โอ้ยเขาเอาก่อนละพ่อพี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี่คือว่าแม่น้องจะดีเฮาอยู่ เขาเจ้าเอาเสานี่ละตามเบิ้งนี้นะนี่จะตินเฮ็ดตาบทั้งหมด เอาเฮ็ดตาบมาเฮอเขาน้องจะดีกับฟ้าใส กับแม่เลาะก่อนพี่น้องเถาะไว้ก่อนแม่น้องจะดีสิได้ไปหา อีกก่อนอ่ะเถาะ
อู้หลายอีหลีอันนี้
หมูนึงมาไกลหลายนึงกระโตกนึง <laughs> น้องจะดีเด้อ เถาะตินเฮ็ดเด้อโหยุ่งกระตุงอยู่น้องจะดีนะ <laughs> กับน้องฟ้าใสกับแม่
แค่ส่งก่อน
แม่น้องจะดีบิได้อยู่แล้วแบบนี้นะ <laughs> ยังงามอยู่ เฮ็ดตาบยังงามอยู่นะเฮ็ดตาบทะละเทาพ่อพี่น้องเอ้ย ได้ไปหาอีกก่อน มื้อนี้กะหายตาเป็นมื้อที่สามพ่อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดตาโหยพระจังพาพี่พี่น้องไปหาของอยู่ของกินเป็น เฮ็ดตาบกะพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ เฮ็ดตาบกำลัง ออกนะแม่น้องจะดีกะหาจนมันโหยพุ่นละพ่อพี่น้องจนย่า ย่าไปหามันเนาะ ยังพาพี่พี่น้องไปหาเมนูอื่นๆกัน <laughs> ตอนนี้กะพร้อมเปิดเด้อกินเฮ็ดตาบก่อนพ่อพี่น้อง แล้วก็เฮออัน เฮอแม่กับ หลาน เฮ็ดหนึ่งพ่อพี่น้อย เฮอเขาอีแม่เพิ่นเอ็ดกินนะเอ็ดกินท่าแม่น้องเจดีสิได้ไปเลาะหาเฮ็ดตาบก่อนวันนี้นะ เฮ็ดตาบนี่นะหากับปลาหลูนะพ่อพี่น้องเพราะมื้อนี้ละบานก็ยังกระจูมมันอยู่นะฮะ หากระพล โอ้ ผู้อีตอนหน้าแม่น้องเจดีผู้อีนะโอ้ หากระพลเฮ็ดตาบนี่นะ กำลังงาม สามมื้อก็ยังเป็นกระจูมอยู่ ยังไม่บานอยู่ น่ะนี่ <laughs> ยังติดดินอยู่นะ ยังกับปะกับปลาลู ไม่ได้ต้องปลาเออมันใหญ่นะ <laughs> เพราะว่ามันใหญ่มีท่านเขาเจ้า ได้หลายเติบพ่อพี่น้อง ให้มันบานใช่เนาะคักคักพ่อพี่น้องนี่มันหักกับปลาลู เดี๋ยวแม่น้องจะดีกาสิได้เลาะมือก่อนมานี่นะย่านเขาน้องจะดีท่ากินข้าวพ่อพี่น้องอยู่ตะเถงพุ่นนะ แต่แม่น้องจะดียังอยู่ป่าเฮ็ดอยู่นะอ้อมาแต่ป่าเฮ็ดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เอาตอนนี้กะมาฮอดเถงแล้วนะ <laughs> ป้าหอนแถหอนหวาตาบนะเฮ็ดตับกำลังอ้อ อ้อคูบอนบ่เลออันดีอันเคยอ้อก็อ้อนะพ่อแม่พี่น้องมาแล้วกะเขาแม่เพิ่นเอ็ดกินเพิ่นเลยแล้วนะนึ่งเฮ็ดตาบพ่อพี่น้องเอ้ยนึ่งเฮ็ดตาบอันที่เอาอยู่อัน เคยเถงนี่ละเอามื้อเช้านี่นะ นี่ก็สายเติมละสิบสองโมงพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องจะดีกะสิได้อันกินข้าวก็เนาะนี่เมนูกะ เฮ็ดตาบพ่อพี่น้องนึ่งเฮ็ดตาบซุปเฮ็ดตาบนะ อาจจะเป็นซุปเฮ็ดตาบอันนี้นะ แล้วก็แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่กระปูแดง หน่อไม้ไหลละอันนี้นะ มาเด้อพ่อพี่น้องมากินข้าวง่ายน้ำเดียวอยู่เทงให้เทงนะมาแล้วก็ไปเห็นน้องจะดีได้เขาแม่ก็ไปเห็นนะสงสัยไปเอาหญ้าพ่อแม่พี่น้องเอาหญ้าอยู่พุ่นนะได้ยินเสียงรถไถ อยู่เถงไม่มีเพื่อจะคนเลยนะแม่น้องจะดีกะ กินข้าวกินน้ำก่อนมันนี่นะ ข้าวกินน้ำก่อนนะ มาเด้อพ่อพี่น้องเด้อมากินข้าวเทงน้ำเดียว กินข้าวเพื่อเดียวนะ ขอแม่เพิ่นจงเหรอซอยนึง ซุปเป็ดตับ ซุปอ่ะ ซุปเสื้อพัก แซ่บพี่น้องแซ่บ กินข้าวกินน้ำยาแล้วกะแม่น้องจะดีกะสิได้ทอดเฮ็ดตาบเบิ่งก่อนเนาะเฮ็ดตาบเผยไว้ก่อน อืมเฮ็ดนี่นายเฮ็ดพี่เด้อพร้อมไหมพี่น้องมักง่ายๆแม่น้องจะดีก็ลืมถ่ายคลิปเออพร้อมพี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนถ้ามือมาเมื่อกี้นี่นะ เฮ็ดตับนี่ป้าตอ กินดอกเดียวก็อิ่มนะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดตับพลึกพะโล ดอกง่าย ได้หลายเติบได้พ่อพี่น้องเพราะว่าขึงกระตาแม่น้องจะดีเนาะ คันมันบานนะจะว่าเต็มนะนี่ กระจูมมันท้องหลาย จูมมันก็งามๆทั้งหมดนะ บานก็บ่ได้หลายไปเลยบานน้อยเดียวนึงพ่อพี่น้องดอกบานนะกายนะมีแต่ดอกกระจูมแม่น เอาพ่อพี่น้องคือมื้อนี้น่ะ ได้แต่หาให้ตาบมื้อนี้นะพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฮะกะสิบสองโมงแม่น้องจะดีมากกินข้าวนะ มื้อเช้านี่กะเอาอยู่นี่ เอาอยู่เครือเทงนี่นะไม่ได้ไปหาไก่นะมาแต่มาแต่บ้านแล้วก็พอดีเอาให้ตับเลยพ่อพี่น้องถ้าเราไปหาทางเลยเนาะมาแล้วก็มาเลยเช้านี้นะพ่อพี่น้องได้เครื่องกระต้า เครื่องกระต้ากะ อีแม่เพิ่นได้ไอ้กินมื้อนี้นะ <laughs> คุณแม่เพิ่นได้กินมื้อนี้นะ สิเราพาไปเกี่ยวหญ้าก็ได้ให้ตาบนะ ได้หลายบ่ บ่ป้า <laughs> เฮ็ดตาบก็เชื่อหมอ <laughs> เชื่อหมอต้มน้ำร้อนโหลด
บอกพี่แม่คอย
<laughs> จันดีอ้างแม่ได้เฮ็ดตาบดอกเยอะ แม่ค่อยได้เฮ็ดตาบเยอะ เจลพาป้าตัวไปเกี่ยวหญ้าก็ได้ ก็ได้ตาบเชื่อหมอโหลด <laughs> ทอดเชื่อหันเชื่อเชื่อเดียวหัน
ไปเจ็บ เจ็บเนาะ สองคนนะฮะ สี่ห้าโมง
สี่ห้าหมูนี่นะ โอ้เห็ดตับอันนี้เห็ดตับนี่น้อยอันนี้นะ
คอยเดี๋ยวเอาเชิญ ไปเล่นไป
เดินไป
จับ
<laughs> ของค่อยกระจูมทั้งหมด ค่อยจะได้บานแบบนี้เถอะเลอกระยังพร้อมแล้วเลอกระต้าพร้อมนี่แม่แต่กระจูมทั้งหมดของค่อยนะ นี่
เดี๋ยวน้ำลงนะ อืมน้ำโออิชิ โออิชิ
กินนะ
ได้หลายในเห็ดตับอันนี้นะ ฉันสิเลาะตีนบัดนี้ตีนเฮ็ดบัดนี้ นะเพิ่อขึ้นมากระจับเวตตับดอกไง <laughs> <laughs> ว้า เฮ็ดตาบดอกยืง
กินเม็ดแดง ทีนี่จะเก้าวัน
ต่อภาพนี้กะค้ำมานะพ่อพี่น้อง ห้าโมงละ พอดีอันอีแม่กับพีเลาะตินเฮ็ดล้างแล้วนะพี่น้อยแม่น้องจะดีนะมาพร้อมอีแม่แต่แม่น้องจะดีแวะหาเฮ็ดตามมานำทางพ่อพี่น้อย ก็ได้น้อยเดียวนึง ตอนขามาคันนี้นะแม่น้องจะดีซ้ำนี้ได้ซ้ำนี้หาล้างนะพี่น้อง อืม ได้หลายเติบนะ ดอกใหญ่นะ ดอกเยอะตัวนี้นะเนี่ยดอกน้อยๆแม่น้องจะดีเอานะ กับอันแม่เพิ่นได้แน่แพ้เพิ่นไปอันนั้นพี่น้องไปเกี่ยวหญ้าห้องโง่ก็ได้เฮ็ดตาบหมอกานึงเสือหมออะไรพี่น้องนี่มีกระต้าชุมเพิ่นไม่ได้ตั้งใจ ไปอันนะไปเกี่ยวหญ้าผัดเห็นนะ เดี๋ยวมื้อนี้นะเย็นเมนูแกงแน่แล้วก็นึ่งพอพี่น้อง เมนูแกงแน่นึ่งนึ่งแน่ ได้หลายเติบ ก็ได้มาเดียวนึง กะเลิกก่อนเลือกเอาดอกจุ่มๆมานอกแกงดอกบานเนี่ยไม่นึ่งนะ ตัวนี้นะแกงนะแกงนะมีแต่ดอกจุ่มๆงามๆดอกจุ่มจุ่มงามๆนี่นะแกงเอานะมัน แซ่บพี่น้องมันออกเป็นสีหวานๆแน่ ตัวบานนะนึ่ง เครื่องกระซ้ำตัวนี้กับเครื่องกระซ้ำ ที่มาอันปรุงถึง เพื่อเฮ็ดก่อนพี่น้อง ก่อนไปนึ่งกะเสื้อกือแป้งโน่ คันมีอังเซอร์นะไปนึ่งรสละย่ามันจางนะมันมีแซ่บกินมีแซ่บ มันจะดีกินบ่นึ่งเห็ดนี่ กินบ่
เก็บ
ปรุง เท่านี้ละพี่น้องเอ้ยเถิงปรุงนึ่งเห็ดกะมีเกลือแป้งโน่ กระเทาะเสื้อโหดมันนี้นะ เสื้อโหดโหดนึ่งข้าวนี่นะ กดกาเบิ่งก่อน ยันเฮ็ดสลุ เจอกระเตียว พอหม้อ พืดไว้ปะนี่ จุไฟเซอร์ พออยู่แล้ว
ได้
โอ้ยน้องจันดีอยากกินกระแลมวันนี้ ป้าเฮอค่อยผัด เออ
ทับจะเจ้าไหน
<laughs> โอ้หมานบ่วันนี้นะหมานบ่
นั้น
หมาน <laughs> แม่นบ่จะหมานนะ
นั่นแหละ
แม่นบ่เอ้ยไปใส่หมานนะ นี่แม่นดอกจันดีเห็นเฮ็ดนะเอ้ยไปใส่เห็น
โอ้
<laughs> มาคิดกะตำแล้วนะพีเพิ่นตำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แดงแป้งเลยมาคิดซุป คำว่านี่เพชรก็เลยนะมันไปแซ่บได้แกงเฮ็ดนะ คือมันเพชรอ้ออ้อเพชรเพชรแน่ หน่อยนึง กับปรุงด้วยแป้งโน่ แป้งโน่กับเสื้อลายแซ่บหลาย เสื้อน้อยแซ่บน้อย
เท่าเท่า
เสื้อประแดบปรุงคือเก่าพี่น้องเอ้ย ประแดบปรุงกะ <laughs> แซ่บอยู่
ก็ใหญ่เลยนะ
น้ำก็เอาเซอร์แล้วนะน้ำก็ไม่ได้เอาเซอร์เต็มได้ไม่ได้ ท่วมเฮ็ดตาบซ้ำพอพี่น้อย แล้วก็เห็นน้ำเฮ็ดตาบสับละอ้อมาเซอร์นะ เซอร์ปรุงไปเลยแล้วล่ะ ที่ขาดไม่ได้คืออันสแกงเซอร์ยอดมะละเท่านั้นละพ่อพี่น้อง เครื่องหม้อตัวนี้เต็มหม้อนี่นะ พูดแต่หึงแล้วนะเฮ็ดตาบกระซุกละก็สิได้เอายอด ผักมะละลงเซอร์ก่อนมานี้นะ ยอดผักมะละกะเซอร์ไม่ได้หลายเพราะซ้ำนี้ละเอาเซอร์หลายก็ย่านมันขมนะ อึบ นึ่งเห็ดนะทะละเท่านะแกงเห็ดไว้ให้มันเย็น มันฮ้อนพี่น้องฮ้อนกินยะ มื้อนี้ก็อากาศฮ้อนซ้ำ ทางพ่อจะดีเพิ่นกะทะละลงมาแตะป่านะแต่แม่น้องจะดีจ้งไว้จ้งไว้เพิ่น ยันเพิ่นมามื้อนี้ปกติเพิ่นไปสองคืนนะยันรถเพิ่นซอพ่อพี่น้องยันเพิ่นมาดึกนะจุ่งเว้นให้เพิ่น ยันเพิ่นเยอะข้าวนะ นี่เห็ดตาบกาสุกแล้วนะเท่าแล้วเรียบร้อย อายโทษโทษสินึ่งเห็ดตาบพ่อแม่พี่น้อง
อยากกินเด้
ตักก้อนตักไปกินก้อน ตัวนี้ละฮ้อน แกงนะย่านอุ่นๆอยู่ตัวนี้ฮ้อนคักได้ตัวนี้เท่ามาใหม่ๆอายโทษโทษสิ โอ้น้องจะดีมือเพื่อมือมั่นแล้วจะกินนึ่งเห็ดตาบ เย็นก้อนอ่ะจับเอาเป้าเด้อ
ล้างมือแล้วล่ะล้างไง
เป้าเด้อ
มันล้างแล้วมือ
ล้างแล้วป่ะ นี่ของอยู่ของกินกับพร้อมละอาหารแรกอาหารแรกมื้อนี้กะคือนึ่งเห็ดตาบแกงเห็ดตาบ มีเคยคาดเลยพี่น้อง กินทุกมื้อ <laughs> เห็ดตาบอ้อแล้วมีแต่กินแกงเห็ดตาบกินกับมิมีเบิ้ง กินมิมีมิมีเปิดเนาะจันดีเนาะบ่เปิดจากเธอกินมันเลยก็แซ่บ น้องจะดีมักที่มากแกงเห็ดตาบนะ สมหวังได้ซะ สมหวังก็มักคือเดียว <laughs> ไอ้สมหวังคนนี้
น้องซอยน้อย
พอผู้ทอน
น้องอายเลย น้องอายเจอ
น้องฟ้าใสแม่ฟ้าใสเพเท่า พาเข้าม่นได้หมูนี้ได้ พี่มาเรื่องแม่พี่เครือแม่พี่อีลากะ โอ้ย น้องก็ มากำสอนสต่อยเพิ่นวิได้มาเมื่อคืนนี้ก็มีมาซ้ำสองมื้อละเพิ่นวิได้มา กะทิกับวิได้มา ส่วนแน่ปลาลุงกินข้าวนะ
ไปลงมากินข้าวเลย
มาเด้อพ่อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแรงน้ำเดียวเด้อ
น้องอีกมันคือไง อืม นั่นน่ะ
แมน
กินไม่ได้
จะบอกมันให้เป็นความจริงนะ อืมหายแต่งนะ
ฮะ